มาต่อที่ข้อ A สามศูนย์สองสาม นะ สามสหาย เขาบอกว่าเขาให้พิจารณาจำนวนเต็มตั้งแต่ A ถึง B นะแล้วดึงสามจำนวนมาจาก จำนวนเต็มตั้งแต่ A ถึง B ดูซิว่าสร้างจำนวนเฉพาะได้ทั้งหมดกี่รูปแบบ นะ คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสาม สี่ สี่เนี่ยกับสี่ สาม สี่เนี่ยนับว่าเป็นชุดเดียวกันนะ ก็คือสมาชิกด้านในเหมือนกัน แต่ลำดับต่างกันนับว่าชุดเดียวกัน เช่นโจทย์ก็บอกว่า A เท่ากับสาม B เท่ากับหกนะ ก็คือ อ่ะสาม สาม ห้าเนี่ยก็นับว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำได้ก็คือสามบวกสาม บวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดก็คือจำนวนเฉพาะถูกไหม และสาม สาม ห้าอยู่ในช่วงตั้งแต่สามถึงหกนะ คราวนี้ พี่ก็บอกว่า งั้นพี่ก็เพิ่ม ข้อกำหนดให้มันสิเพราะพี่จะนับแบบนี้นะ สิ่งพี่จะนับก็คือ พี่กำหนดให้มันด้วยว่า พี่จะไล่นะพี่จะไล่โดย x อะ ต้องน้อยกว่าเท่ากับ y และ y ต้องน้อยกว่าเท่ากับ z ถ้าไม่เป็นเงื่อนไขดังนี้เนี่ย แปลว่าพี่เคยคิดมาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหม เช่น เช่นอันเนี้ย สาม สี่ สี่พี่คิดไปแล้ว ถ้าในอนาคตเนี่ยมีสี่ สาม สี่มาเนี่ยพี่จะไม่คิดแล้ว เพราะว่า สามมันน้อยกว่าสี่ถูกไหม อันเนี้ยสามน้อยกว่าสี่ นะแปลว่าไอ้ก่อนหน้าเนี้ย แปลว่าไอ้เซตเนี้ยพี่เคยคิดมาแล้วพี่จะไม่คิดซ้ำนะ ก็คือถ้าเป็นเซตใหม่อ่ะที่เพิ่มเข้ามา มันต้องเป็น เซตรูปแบบนี้ก็คือ x ต้องน้อยกว่าเท่า y y ต้องน้อยกว่าเท่า z นะ หรือถ้า เซตใหม่ที่พี่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นสี่ สี่ สามเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่า z มันน้อยกว่า y นะแสดงว่าอันเนี้ยเคยมีมาแล้วก็คือเซตนี้เนาะที่พี่คิดไว้ก่อนหน้านี้ แปลว่าอะไร แปลว่า พี่จะยึด x กับ y ไว้ก่อน แล้วหาว่ามันมีสักตัวไหม แบบ มีกี่ตัวบ้าง ของ z ที่เป็นไปได้ที่ทำให้สมการเป็นจริง นะ ยังไงใช่ไหมก็คือพี่ลูปสองมิติก่อน ตั้งแต่ i นะ เป็นหนึ่งถึง n ถูกไหม แล้ว j เนี่ย เป็น i ถึง n ถูกไหม นะคราวเนี้ยเราจะได้มาแล้ว x กับ y คราวเนี้ยเราก็แค่พิจารณา z ว่า เฮ้ย มันมี z กี่ตัวบ้างที่เป็นไปได้ ใน range ที่กำหนด สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยรับมาเป็น a กับ b ใช่ไหมหรือ L กับ R ก็ได้ L กับ R เป็น a กับ b เนาะ L กับ R นะ พี่ก็แค่ดูว่าไอ้ z ค่าใหม่ที่พี่ได้เข้ามาเนี่ยนะ มันอยู่ในช่วง L ถึง R และบวกกับ ij แล้วเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยกี่ตัวนะคราวนี้พี่สังเกตว่า A กับ B เนี่ยมันน้อยมาก ก็คือแค่ ห้าพัน แปลว่าพี่ก็ลูปสองชั้นนี้ได้เนาะคราวนี้เนี่ย พี่จะพี่จะใช้ sieve นะ sieve sieve ในการหาค่า prime ทั้งหมดที่เป็นไปได้ในช่วงตั้งแต่สองถึง หมื่นห้าพัน ถูกไหมเพราะว่าขอบขวาเนี่ย ขอบที่มันมากสุดของตัวเลขเนี่ยก็คือ หมื่นห้าพัน ถูกไหมก็คือ ห้าพัน บวก ห้าพัน บวก ห้าพัน เพราะว่าในเซตเนี่ยจำนวนค่ามันซ้ำกันได้เนาะนะอ่ะสิ่งที่พี่ทำคืองี้ <coughs> ก็คืออันเนี้ยคือ sieve นะ ของ Eratosthenes คือ sieve นะพี่ก็ mem sieve ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะ แล้วก็เก็บค่า prime ทั้งหมดที่เป็นไปได้ตั้งแต่ค่าตั้งแต่เลขสองถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะเพราะเรารู้ว่า หมื่นห้าพัน ยังไงมันก็ไม่ใช่ prime เนาะอ่ะคราวนี้พี่จะทำการ binary search นะ ก็คือ lower bound แล้วก็ upper bound นะ คราวนี้ upper bound เนี่ย ก็ upper bound บนเวกเตอร์นะ คือเวกเตอร์นี้เนี่ยพี่จะเก็บค่า prime จากน้อยมากถูกไหมคราวนี้พี่แค่เช็คว่า ค่า z ที่พี่กำลังจะคิดเนี่ย มันเป็นไปได้หรือเปล่า โดยที่พี่จะ lower bound ใช่ไหมนะ lower bound หาค่า L ก่อน ขอบซ้ายของจำนวน prime ก่อน ก็คือ ก็คือตามข้อกำหนดดังนี้ก็คือ z ต้องมากกว่าเท่ากับ y ถูกไหม แปลว่าขอบซ้ายเนี่ยที่พี่จะพิจารณาเนี่ยก็คือ i บวกเท่ากับ สอง เจ ถูกไหม ขอบซ้ายมากสุดเลยที่เป็นไปได้และตรงเงื่อนไขอยู่เนี่ยนะ ก็คือ x บวก y บวก y ก็คือ z เท่ากับ y พอดี ก็คือ i บวก สอง เจ แล้วเราก็หาขอบซ้ายมันนะ คราวนี้เนี่ย <coughs> พอเราได้ขอบซ้ายมาเนี่ยนะ lower bound เนี่ยคือเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมส่วน r เนี่ยคือมากกว่าอย่างเดียวนะ low lower bound upper bound คราวนี้เนี่ย ขอบขวาเนี่ย พี่ก็ดูค่าที่มันมากสุดที่เป็นไปได้ถูกไหมก็คือ i บวก j บวก r เลยถูกไหมก็คือ r คือขอบขวานะก็คือ i บวก j บวก r เลย แล้วเราก็ดูว่า prime เนี่ย ที่ใกล้เคียงกับ i บวก j บวก r มากสุดคือเท่าไหร่ นะแล้วก็ L เนี่ย ขอบซ้ายเนี่ยที่มันใกล้เคียงกับ i บวก สอง j เนี่ยมากสุดคือเท่าไหร่นะคราวนี้ r เนี่ยมันคือมากกว่านะ upper bound เนี่ยมันคือมากกว่าอย่างเดียว แปลว่าพี่ก็ต้องลบหนึ่งด้วยนะ ให้มันอยู่ในขอบถูกไหม upper bound อ่ะมันจะได้ค่า r ที่ชี้ไปในตำแหน่งของเวกเตอร์ที่ ค่ามากกว่า i บวก j บวก r ดังนั้นเราต้องลบหนึ่งเพื่อให้ค่ามันลดลงมาหนึ่งเนาะ ก็คือแบบ อย่างเช่น เป็นสิบสามสิบเจ็ด สิบเก้ายี่สิบสามใช่ไหม สมมุติว่าบวกกันได้ เอ่อยี่สิบสามอะไรเงี้ย นะ ยี่สิบสามอะไรเงี้ยขอบขวาบวกกันได้ยี่สิบสามอะไรเงี้ยมันจะไปชี้ตรงนี้นะ r มันจะชี้ตรงนี้ ดังนั้นเราต้องลบมาหนึ่งเนาะให้มันแบบมาชี้ตรงนี้ นะ คราวนี้เนี่ย นะ คราวนี้เนี่ย มันจะมีกรณีที่ว่า L เท่ากับ R นะ L เท่ากับ R พอดีเลย เราก็ต้องมาเช็คว่า อ่าคราวนี้คือ L เท่ากับ R ใช่ไหม มันตำแหน่งเดียวกันงั้นเราก็ดึงไอ้ค่าตรงนั้นมาคิดเลย เราก็ต้องมาพิจารณาว่า เฮ้ย มันตรงเงื่อนไขหรือเปล่า นะ ก็คือ วี แอล ใช่ไหมไอ้ค่าค่าเนี้ย สมมุติว่า L มันมาชี้กับ R พิกัดเดียวกันพอดี ไอ้ค่าค่าเนี้ย ลบ x ลบ y เนี่ย มันจะได้ค่า z ถูกไหม นะก็คือค่า z เนี่ย จะเท่ากับไอ้ v ใช่ไหม วี แอล ใช่ไหม เพราะว่า L มันเท่ากับ r นะ วี แอล ลบ x ลบ y ถูกไหม นะ มันก็คือ ij นั่นแหละถูกไหมตามเนี้ย นะเราแค่เช็คว่า เฮ้ย ถ้าค่า z เนี่ยมันน้อยกว่า j เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ตรงเงื่อนไขใช่ไหม อ่าเพราะว่าค่า z อ่ะมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ y หรือว่ามากกว่าเท่ากับ j นั่นแหละนะเพราะ y มันคือ j หรือ ถ้ามันลบกันเนี่ยมันดันมากกว่าขอบ ขอบขวาอีกนะก็คือมากกว่า r เนี่ย เราก็ไม่เอานะเราก็ continue ไปเราก็ไม่คิดถูกไหม นะมีสองประเด็นนะก็คือผิดกฎที่เราตั้งก็คือ ค่า z เนี่ยมันน้อยกว่าค่า y หรือ ค่า z เนี่ยมันมากกว่าค่า r ซะอีกนะมันมากกว่าขอบขวาเราซะอีกเกิน range ถูกไหม เราก็ continue ทิ้งนะ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็เอาจำนวนเฉพาะ ทั้งหมดที่แบบเป็นไปได้มาบวก นะ โดยการจัดเรียง แบบ x น้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่าเท่ากับ z นะ ประมาณนี้เนาะข้อนี้ โอเคไหมนะ A สามศูนย์สองสาม